ครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านปศุสัตว์อำเภอนะครับพี่วิจิตรนะครับท่านการนะครับ มาส่ง ความสุขให้พี่น้องเกษตรกรที่ บ้านแม่ฮวกร่วมผลักดันอันอย่างต่างๆที่ ทุกท่านนะครับสมาชิกกลุ่มทุกท่านนะครับมีความตั้งใจอยากจะทำ อยากจะไปถึงฝันขอให้อาจารย์ทุกท่านลุล่วงได้ดีและก็บรรลุวัตถุประสงค์ที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการครับขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปเราก็จะเข้าสู่พิธีการนะครับโดยโคกระบือ เพื่อจะได้นำไปให้เกษตรกรรายอื่นยืมเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรพอเพียงบ้านแม่ฮวก เป็นยายืมครับมอบสัญญายืมให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ นะครับสองนายกิติพันธ์ ศรีวิชัย มาแล้วครับมาแล้วครับ สี่ครับสี่สี่ นายกฤษดาทวี
อ่ายินดีนะครับอ่าทุกท่านปรบมือ
ยินดีนะครับครับ
อ่าต่อไปเชิญครับ
ความเคารพครับ
อ่ายินดีด้วยครับอ่า
เออยินดีครับ
รักษาดีๆหน่อยง้ออยู่ในนี้ชิปตัวนะ
ยินดีครับ
ทั้งหลายณที่นี้ว่า ข้าพเจ้ายืมไป เยี่ยงเยี่ยงโคของข้าพเจ้าเอง ข้อสองแนะนำ ของเจ้าหน้าที่ อย่างเคร่งครัด ที่รับที่ได้รับ โคเป็นอย่างดี ข้าพเจ้า ได้ให้คำ ปฏิญาณไว้ ขอให้เทิน
ในเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในโครงการของไม่มากเพราะคนหันไปไปใช้ปุ๋ยเคมีเยอะเนื่องจากของธนาคารโคกระบือเนี่ยก็ท่านก็ให้แนวว่าเออเราก็ให้ยืมเนาะก็เหมือนธนาคารแล้วก็ท่านก็มากู้ไปกู้เสร็จท่านก็ส่งดอกคืนก็เป็นการขยายส่วนตัวตัวต้นหรือเป็นเงินต้นของท่านเนี่ยท่านก็ยังยังเป็นของท่านอยู่ได้รับมอบกรรมสิทธิ์ไปท่านก็สามารถผลิต นะครับผลิตก็อย่างน้อยผมว่ามันก็ถ้าเราเลี้ยงกันอย่างอย่างปกติดีสุดเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ลูกเนี่ยต้องได้ นะครับต้องได้นะครับก็ก็ก็เลยเป็นที่มาตรงนี้ว่าธนา แล้วก็อนาคตเราจะได้รวมตัวกันแล้วก็เป็น สหกรณ์
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรพอเพียงบ้านแม่ฮวก กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ บ้านแม่ฮวกนะครับ กลุ่มทางกลุ่มได้รับการสนับสนุน โคแม่พันธุ์นะครับ ครั้งแรกด้วย โครงการคนรวมกลุ่มวัวควายรวมคอก และส่งผลให้กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนเกษตรพอเพียงบ้านแม่งวก กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อบ้านแม่งวก ได้รับการสนับสนุนต่อยอดในเรื่องของแม่พันธุ์ โครงการประชารัฐต่ออีก สามสิบ ตัว และชุดที่สองนี้ได้รับการสนับสนุนโคประชารัฐเพิ่มเติมอีก สามสิบสอง ตัวครับ ชุดแรกได้รับผลตอบแทนมาดีในเรื่องของการผสมเทียมนะครับ และการเหนี่ยวนำด้วยการใช้ฮอร์โมนก็ส่งผลให้วัวชุดแรก ผลิตลูกมารวมทั้งหมด ยี่สิบ ตัวครับ ทางกลุ่มได้รับการสนับสนุนงบพัฒนาจังหวัดในการจัดซื้อเครื่อง อัดก้อนฟาง เครื่องฉอบหญ้า และเครื่องชั่งน้ำหนัก และก็เครื่องอัดแร่ธาตุก้อนครับ ปีที่ผ่านมา สามารถอัดก้อนฟางได้ แปดพัน กว่าก้อนนะครับ แล้วก็บ้านแม่งวกไม่มีการเผาตอซังเลยนะครับ แล้วก็ในเครื่องของเครื่องช็อปนะครับ เพิ่งได้รับมาใหม่นะครับ ตรงนี้จะใช้ในการช็อปหญ้าเนเปียและก็แปลงข้าวโพด แปลงข้าวโพดตรงนี้ปลูกรองรับไว้จำนวน สามร้อย ไร่ครับ แล้วก็ตอนนี้ได้เครื่องผสมอาหารมาด้วย ก็ ก็จะตรงนี้สามารถลดต้นทุนได้แหม แล้วพอดีใน
อืม
ใน ในเรื่องของการที่จะเชื่อมโยงกับข้อกลางของจังหวัด ตรงนี้ก็จะ จะทำให้เกษตรกรกลุ่มบ้านแม่งวก แล้วก็เกษตรกรภายในจังหวัดลำปางเนี่ยลดต้นทุนลงได้ เพราะว่าทางบริษัททาง ข้อกลางเนี่ยจะซื้อวัตถุดิบเป็นจำนวนเยอะ แล้วก็ขายต่อให้กับเกษตรกรในราคา บวกกำไรเล็กน้อย ซึ่งให้ให้เกษตรกรเนี่ยเอาไปเลี้ยงแล้วก็มาส่งต่อให้กับข้อกลางได้
อืม
แล้วก็มีกำไรอยู่ได้